สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ 9 ธันวา 67 เราพามาชมรถเข้าใหม่คันของที่ร้านนะครับ คันนี้คือ Honda Steed 400 แต่งแนว Bobber เต็มระบบนะครับ ก็คันที่เอกสารเป็นสรรพสามิตนะ ตัวรถ เหมือนเพิ่งทำ เสร็จมาไม่นานนะครับ ดูจากสภาพชุดสี สภาพยาง อะไรเนี่ยก็คือทำใหม่หมดนะครับ เจ้าของทำมาไม่ได้ขี่ นะครับ แล้วก็ติดต่อขายให้กับร้านเรานะ แต่ว่าเขาทำมาเนี่ยทำมาแพงนะครับ ไม่รวมตัวรถเนี่ยเขาทำไปน่าจะต้องมีประมาณ 50,000 นะครับ ไม่รวมราคารถนะ ทำไปน่าจะมี 50,000 บวกอีกราคารถอีกประมาณก็ตีได้อีก 4-5 หมื่นก็เกือบแสน นะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากทำนะครับ หรือซื้อเอาไปทำต่อนิดหน่อยนะครับ โคตรคุ้มครับคันนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันครับ คันนี้เป็น Honda Steed 400 นะครับ แต่งแนว Bobber นะ คันนี้แทบจะไม่เหลือเค้าเดิมของ Steed เลยนะครับ ให้ดูสภาพโดยรอบก่อนครับ คือรถมันเพิ่งทำเสร็จอ่ะ มันก็จะดูสภาพใหม่นะครับ เพราะว่าอะไร หลายรายการชุดส่งชุดสีของเนี่ยก็คือ เบิกใหม่นะครับทำสีใหม่ รถมันก็เลยดูค่อนข้างจะ ใหม่เนี้ยบนะครับ เดินวนให้ดูสภาพรถก่อนนะครับ สังเกตยางนะ คุ้มนะครับ บอกเลยคันนี้ ไปปั้นเองอ่ะไม่รวมราคารถนะ สมมติท่านมีรถอยู่แล้วเนี่ย อยากได้ทรงเนี้ย ผมว่าก็ต้องมี 50,000 อ่ะ 50,000 แน่ๆ 4-5 หมื่น นะ ถ้าจะเอาแบบนี้นะ แต่ถ้าแบบนี้แต่งมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรา เปิดราคาเนี่ย ลองดูว่าคุ้มไม่คุ้มนะ มาดูรายละเอียดตัวรถกันครับ ก็เริ่มจากล้อก่อน คันนี้ใส่เป็นล้อโตนะ ก็คือล้อหน้าจากขอบ 19 เปลี่ยนเป็นขอบ 15 นะครับ ยาง 130 90 15 เบิกใหม่นะจ๊ะ นะครับ นี่ ราคาอ่ะ สมมุติถ้า Steed ทั่วไปอยากได้ล้อ 15 ได้ยางแบบนี้จะต้องมีงบกี่บาท ถ้าถามผมนะ มีคนขายอยู่นะครับ เฉพาะล้อ ซี่ลวดนะ ดุม 7,000 นะครับ ไม่รวมยางนะ รวมยางอีกยางในยางนอกเนี่ยเบ็ดเสร็จผมว่าน่าจะมีหมื่นต้นๆ เฉพาะล้อชุดขอบ 15 นะ ถ้าเราอยากได้แบบนี้นะครับ อันนี้เปลี่ยนมาให้แล้วนะครับ ยาง 130 90 15 นะครับ ยางใหม่นะ ถัดมาก็คันนี้ก็จะใส่เป็นที่หุ้มโช้ค แต่งนะ พร้อมไฟหน้าตะแกรง คล้ายๆกับ 48 คันสีเหลืองเหมือนที่ร้านกดลงไว้ก่อนหน้านี้นะ เหมือนกันเดะเลย นะครับ ที่หุ้มโช้คก็ สวยๆนะ คันนี้ทำสี 2K มาทั้งคันนะครับ ไฟหน้านี่โคมใสเลย ก็คือเหมือนเขาเบิกใหม่มาแหละนะครับ พวก ที่หุ้มโช้คอะไรเงี้ย ล้อดุมซี่ลวดเนี่ยเป็นโทนดำทั้งหมด นะครับ บางโคนก็ ดำทั้งหมดนะ เผื่อหลายๆคนสงสัยไอเนี่ย ผมก็ขัดใจเหมือนพวกท่านแหละ ผมก็นึกว่าสติกเกอร์ เดี๋ยวเอามาผมก็ลอกออก ปรากฏว่ามันไม่ใช่สติกเกอร์นะ มันน่าจะเป็นเหมือนแบบพ่นสีหรือไม่ก็เป็นสีวาดลงไปเนี่ย ลอกไม่ได้นะ ผมก็เลยแบบว่านึกว่าเป็นสติกเกอร์ เราก็อยากจะลอกให้มันเป็นดำๆล้วนนะ อันนี้มันเป็นเหมือนสีที่เขาแบบวาดลงไปนะ เป็นเหมือน Monster Energy นะ โลโก้ นะครับ ถัดมาก็จะมี ไฟเลี้ยวแต่งนะ หม้อน้ำอะไรพ่นดำหมดนะครับ ครอบคอของแต่ง ไอ้นี่ก็เหมือนกัน งานวาดเหมือนกัน ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ ถ้าเป็นสติกเกอร์ผมลอกออกไปแล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่ผมชอบแบบสีเรียบๆนะครับ อันนี้มันเป็นเหมือนสีวาดมาก็ ลอกไม่ได้นะครับ มา ทรงเนี่ยผมว่าทรงได้เลย นะครับ ไล่มาของแต่งดูข้างบนก่อน ข้างบนก็จะมีแฮนด์ปีกนก นะ มือ ไอ ปลอกแฮนด์แต่งนะครับ ประกับเดิม ทำสีดำมาทั้งชุด ตุ๊กตาแต่ง แล้วก็มีวัดโวลต์ติดมาให้ด้วย มีประโยชน์นะสำหรับดูค่าแบต พวกประกับ พวกปั๊มเบรกอะไรเขาก็ทำสีกันหมดเลย นะครับ ตัวปิดแผงคอแต่งนะครับ ถัดมาก็ คันนี้ ได้ กองฮาร์เลย์แท้ นะ ก็คันนี้พอเราเห็นกองเนี่ยเราก็รู้เลยว่าเขาเป็นคาบูเดียว นะครับ คาบูเดียวเนี่ยพอผมชะโงกไปดูเนี่ย ก็ลูกใหม่นะเนี่ยดูความ เนี่ยดูความขาวของตัวคาบูเนี่ย ของใหม่นะ พวกคอรีดพวกสายรัดอะไรข้างในเนี่ยก็ เบิกใหม่ยกชุดนะครับ ประกบคู่กับกองฮาร์เลย์กองเบนซิน เบิกใหม่เนี่ยดูสังเกตพวกเข็มขัดรัดเนี่ยก็ยังใหม่ๆอยู่เลย ก็คือชุดเนี้ย คนที่ทำมาเนี่ย เบิกของใหม่ทั้งชุดนะ ก็กี่ตังเนี่ยผมว่ารวมเบ็ดเสร็จเนี่ยก็ต้องมี เท่าไหร่วะ 6-7 พันเนี่ยชุดเนี้ย นะครับแล้วก็ ขึ้นมาข้างบนก็จะได้ถังทรง Sportster นะครับสีสันสวยงามมาให้ดูชุดสีกัน คันนี้รถทำใหม่มาสีมันก็เลยสวยนะ เป็นส้มตัดกับ มันจะเป็นน้ำตาลออกเขียวๆนะได้ฝาแต่งด้วย นะครับ ให้ดูสภาพถังก่อน นะ ชุดสี สวย นะครับ Street Bobber นะครับ มา ถัดมาก็ ลงมาดูเครื่องกันหน่อย นะครับ ได้คาบูเดี่ยวได้คอลีดได้กอง เบนซินของใหม่ยกชุดนะครับมาดูสีเครื่องกันหน่อย สีเครื่องเนี่ยเขาก็พ่นมาใหม่ทั้งหมดนะ ความเงาก็ ถือว่าสะอาดเลยแหละนะครับเครื่องพ่นทั้งลูกนะก็ใหม่กิ๊บเลยนะ นี่ ทั้งแท้งเครื่องทั้งข้างบน นะครับ ตัวท่อ มีพักเท้าแต่งมีบังร้อนให้ท่อได้เป็นท่อแต่งนะครับมีตัวเก็บเสียงด้วย คันนี้เสียงไม่ดังนะครับตัวเก็บเสียงอยู่นี่ นี่สังเกตถ้ามันมีน็อตเนี่ยถ้าอยากได้ลั่นเอาน็อตออกดึงตัวเก็บเสียงได้ นะครับ ถัดมาก็ได้ฝาข้างนะครับ ก็อันนี้ก็อย่างที่บอกผมไม่ใช่ติ๊กเกอร์นะเป็นเหมือนแบบเขาวาดลงไปอะไรเงี้ย นะครับแล้วก็ได้เบาะสปริงใบใหญ่ ได้บังโคลนเดี่ยวนะครับ ถ้าสังเกตดูงานเนี่ย พวกชุดใส่ไฟเนี่ยเขาก็เก็บงานเรียบร้อยนะ เราจะใช้เป็นแบบ ชุดใส่ไฟอย่างดีนะ ถ้าเราที่ดูของนะไม่ใช่แบบงาน ลวกๆนะครับแล้วก็เนี่ยไฟเลี้ยวยังใหม่กิ๊บเลย นะไฟท้าย นะครับ ดุมหลังล้อหลังพ่นดำหมดนะครับ ยางหลังนี่ดอกโคตรหนาเลยนะ นี่ นะครับใช้กันยาวๆก็คือที่มันทำเยอะเพราะว่าเจ้าของคนทำเขาโดนไปแล้ว นะครับเพราะว่าพวกนี้มันต้องเบิกทั้งนั้นแหละ นะ สีบางคนหลังก็เกือบ 100% นะครับไม่มีตำหนิใดๆเลย ไฟเลี้ยวก็ใหม่ นี่ก็เหมือนเบิกของใหม่หมดแหละนะครับ ถัดมามาดูฝั่งนี้หน่อยก็จะมีฝาข้างนะครับแล้วก็พวกเครื่องอะไรเนี่ยก็พ่นดำเงามา นี่ ไม่มีตำหนิเลยนะคือแบบดูสะอาดอ่ะ นะอันนี้เห็นไหมช่วง คลิปละสายคอลงคอลีด นะครับคันนี้ มีที่ดึงโช้คด้วยที่ผมเห็นปกติไม่ค่อยเจอนะ แล้วก็เรียบร้อยนะครับคาบูเดียวเนี่ยผมเป็นห่วงอย่างเดียวเลยคือ1วิ่งแล้วแม่งสะดุด ถ้าจูนไม่ดีนะคันนี้พอได้มาผมไป test ก่อนเลยอันดับแรกนะครับเฮ้ย เข้าสุดทุกเกียร์เปล่านะครับ1 2 3 4 5นะ ปรากฏว่า ไม่มีสะดุดเลยคันนี้ถือว่าผ่านจูนมาดี นะครับแล้วก็มีก๊อกน้ำมัน ให้มาด้วยนะครับแต่กรณีที่เราเติมน้ำมันเยอะผมจะบอกทุกครั้งว่าถ้าเป็นคาบูเดียวเราต้องปิดก๊อกเพราะโอกาสน้ำมันท่วมมันสูงถ้าเราปริมาณน้ำมันมันมากนะมันก็จะมากดอยู่ตรงนี้เราก็ดักด้วยก๊อกคันนี้มีทั้งกรองน้ำมันก๊อกน้ำมันมีกรองเบนซินโดยรวมครบถ้วนนะครับเรียบร้อย อ่ะ ถัดมาก็จะมี แผ่นปิดแผงข้อ ดิสอะไรเขาก็พ่นดำมานะครับ ตัวทับทิมตรงโช้คก็มีให้ทั้งสองข้าง นะ ทรงรถก็จะประมาณ นี้ นะ ยางอะไรก็ใหม่ นะครับ ถ้าให้แจ้งตำหนิคันนี้ผมว่าไม่ค่อยมีนะ โดยรวมผมถือว่าสภาพใหม่ นะครับท่านได้ยาง ได้ชุดสีที่สภาพดี นะครับแล้วก็ได้ อะไหล่เบิกใหม่หลายรายการอะไม่ว่าจะเป็นพวกคาบูเดียวชุดกรองคอลีด กรองเบนซินอะไรเงี้ย ยางเยิงอะไรก็ใหม่หมดผมว่าคุ้ม นะสำหรับใครที่แบบซื้อไปที่เขาแต่งมาแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปเจ็บ นะครับ นะ ตำหนิเหรอตำหนิก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับโดยรวมชุดสีประมาณ 90% เลยอาจจะมีเนี่ย ร่องรอย สะเก็ด เป็นจุด กระจึงหนึ่งนะ ตรงไหนวะเนี่ย รอยน็อตกระจึงหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยมี มีรอยแฮนด์กระแทกถังมา นิดนึงตรงเนี้ย แทบจะดูไม่ออกนะแต่ก็ต้องแจ้งลูกค้าหน่อยเผื่อบางท่านซีเรียสนะครับ แต่องค์รวมเนี่ยรถใหม่ นะครับรถทำมาใหม่เลย มาเรามาสตาร์ทเครื่องครับ ก็ให้ดูวัดโวลต์ก่อน มีประโยชน์นะเราบอกค่าแบตนะครับ ทีเดียวติดนะ ไฟหน้ามีสวิตช์แยกอยู่นะครับ ไฟหน้าสูงต่ำปกติ ไฟเลี้ยว เช็คระบบไฟกันหน่อยนะครับ นะ ไฟท้ายติดนะ เลี้ยวติดนะครับ หน้าติด นะครับระบบไฟติดหมดออกหมดทุกจุดนะ แต่ดังนะครับ เดินนิ่งๆเลยนะไม่มีสะดุดไม่มีอะไรเงี้ยลองเบิ้ลดูหน่อย คันนี้ติดมือนะครับสังเกตมือผม นะครับ รอบตามมือเลย นะครับ สตาร์ทง่ายนะครับ ตั้งแต่ได้มาไม่เคยมีไม่ติดนะ ไฟหน้าไม่ใช้ก็ปิดนะครับ คันนี้ผมลองเอาไป test ขี่แล้วครับ เพราะว่าผมกังวลเรื่องปกติเนี่ยคาบูเดียวเนี่ยจะเจอปัญหาบ่อยที่สุดเลยคือถ้าจูนไม่ดีเนี่ย แม่งน้ำมันลงไม่ทัน พอน้ำมันลงไม่ทันเนี่ย มันจะสะดุดนะครับ เป็นปัญหาหลักของคาบูเดียวเลย เพราะว่า บางทีน้ำมันลงคอรีดไม่เท่ากันซ้ายขวา หัวเทียนบอดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่คันเนี้ย โอเคนะครับ เข้าทุกเกียร์ไม่มีสะดุดเลย นะครับ แล้วก็ข้อดีนะ ผมตอนแรกผมได้มาเนี่ย ผมไม่ได้ปิดก๊อกน้ำมัน ผมก็ไม่รู้น้ำมันเยอะขนาดไหนนะ แต่ว่า สตาร์ทเนี่ยแม่งติด2สูบไม่มีท่วม นะ ก็ถือว่าใช้ได้ มันอาจจะเป็นคาร์บูเรเตอร์ใหม่ด้วย จูนมาดีด้วยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหา นะ แต่ก็อย่างที่บอกถ้าคาบูเดียวผมแนะนำถ้าไม่ขี่ปิดก๊อก ขี่เปิดก๊อก ช่วยป้องกันน้ำมันท่วมได้นะครับ นะ รออยู่นะ นี่ โคตรเท่นะมุมนี้นะ อย่างกับ48นะครับ ให้ดูความงาม นะ มา รายละเอียดและราคานะครับ Honda Steed 400 นะครับ คันนี้เอกสารสรรพสามิตนะครับ รถเก็บงานใหม่หมดเลยนะ ตามที่ผมรีวิวไปนะครับ คันนี้ผมขายอยู่ที่ 67,000 บาทนะครับ 67,000 บาท ไปพิจารณาเองว่าถูกหรือแพงนะครับ ถ้าท่านมีรถท่านอยากทำแบบนี้ ท่านจะไม่สามารถทำได้ในราคา 67,000 บาทนะ ผมบอกเลยว่าราคาไม่รวมราคารถเนี่ยผมมาทำอีกประมาณ 4-5 หมื่นนะครับ คันนี้ 67,000 ท่านไปเติมของหรือไปเติมทรงที่ท่านอยากได้ต่อเลย โคตรคุ้มนะ ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้ม แล้วก็ถ้าหมดทรงนี้มาพี่มี Bobber ไหม อยากได้ Bobber ตอบไม่ได้นะครับ ตอนนี้มีมาแล้วใครมีตังก็ชอบก็ซื้อไว้เลยนะครับ เพราะว่ารถแบบนี้หายากนะครับ ผมเจอราคาดีผมก็ซื้อหมดนะครับ แต่ผมไม่ค่อยเจอเลยเพราะว่ามันแพงนะครับ คนที่เขาทำมา 7-8 หมื่น 90,000 เนี้ยเขาจะมาขาย 65,000 เหรอ ยากนะครับ แต่ที่นี่มีนะ ที่นี่เราขาย 67,000 ไม่ใช่ 65,000 เลย 67,000 นะครับ ขอค่า ส่งให้ลูกน้องมาหน่อย เพราะว่าคันนี้ผมซื้อสภาพมาค่อนข้างแพง 67,000 บาท ลูกค้าลองพิจารณาดูนะครับ สภาพนี้ทรงดีนะครับ สนใจสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ